เหมียว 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 ฉันแค่ใช้แก๊สโซลีนแกลลอนหนึ่งมาซักผ้าก็เท่านั้นเอง
หวังว่าพอเราไปถึงฝั่ง มีอะไรละโอลิฟ
ฟังเรื่องเลยนะสิช่วยหน่อยสิจ้า
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะลงไปหา
ได้เลยจ้า โอ้
อ๋อเสียใจจริงนะครับที่เรามาช่วยคุณไม่ทันนะคุณโอลิฟแต่อย่าห่วงไปเลยเราจะสร้างให้ใหม่
You build your house.
ตืดตืด เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ต้องเลื่อนท่ออีกหน่อยอ่ะ อ่ะได้แล้วเออควรจะเริ่มให้มันเสร็จๆไปสัก โอ้งานหนักนะเนี่ย อ้าวลองดูเสร็จไปหนึ่งละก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 ะแจ้ม
Little jelly. We got a jelly roll, huh?
ตายสีอะไรสวยอย่างนี้
ว้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะโอริฟกลายเป็นกำแพงไปแล้วเอาออกก่อนเออเออ โอ้โอ้
อ๋อ
เออค่อยดีขึ้นหน่อย เยี่ยมเลยวิมบี้นายไปเดินสายไฟทางโน้นได้แล้วล่ะนะโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย ประตูเขามีไว้สำหรับออกไม่ใช่ไปเจอกำแพง
ฉันผสมเรียบร้อยแล้ว มันต้องเยี่ยมด้วยล่ะ
ฉันยังมีของตั้งขนอีกตั้งเยอะแยะเลย โอ้ นี่ไง กะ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  สงสัยฉันต้องหาเกมอะไรเล่นคนเดียวสักหน่อยแล้วล่ะเนี่ยลองดูสักหน่อยหนึ่งหวังว่าคงจะได้เต็มหลังนะเอาแจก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 เออเอาขาดอันหนึ่งลองดูเลือกอันไหนออกมาอันหนึ่งกัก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  ผมบอกให้ขึ้นมาตอนที่ผมลงไปไงเล่าว้าวโอ้ฉันคงต้องระวังให้ดีมันแย่มากนะ โอ้ช่วยตัวเองเลยเหรอ อ้าวถึงสักที นั่นว้าวมันต้องมีสองกรอบที่กำแพงแน่ อ้าวได้แล้วโอ้เยี่ยมจริงๆอ้าวว้าวใครก็ได้หาไม้มาค้ำไว้หน่อยว้าวโอ้ว้าวโอ้ โอ้ ว่าทำไมสวยอย่างนี้นั่นเนี่ยโอ้ อืม อ้าวต้องรีบสร้างบ้านใหม่แล้วเรื่องง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองนะเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ป๊อปอายสวยจังเลยค่ะ
นี่ไงครับพร้อมเสร็จสรรพสำหรับการอยู่อาศัย
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรก้าวเข้ามาสู่บ้านหลังใหม่ได้เลยกะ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 
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องร้องไห้เพราะเท่านี้ที่ทำได้ชานปอบอายอการาซี